แต่ต้องบอกตามตรงนะคะ เครื่องมือทุกเครื่องมือบนโลกใบนี้ ไม่มีคำว่าแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้รวยกันหมดแล้วค่ะ ส่วนในของเครื่องมือ Gold Hunter นะคะ ก็ใช้ในตลาดที่เป็น sideway แล้วก็มีข้อจำกัดอีกส่วนหนึ่งค่ะ แต่อีกส่วนหนึ่งบางคนอาจจะบอกว่าพอดีว่าเล่นคริปโตด้วย อยากจะใช้หาจุดเข้าในคริปโตจังเลย ก็จะอยู่ในส่วนของ อี เอฟ Funnel ค่ะ จะเหมาะกับการเทรดตลาดที่เป็นเทรนด์ในการเติมไม้ run trend นั่นเอง ดังนั้นถ้าวันนี้เราจะใช้ไปดูคริปโตก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่บางคนบอกว่าชอบ run ในการเทรดทองก็ได้นะคะ แต่ต้องย้ำค่ะ การลงคริปโตหรือการลงตลาด Forex เนี่ยความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะคะ ทุกคนอย่าลืม เอ็ม เอ็ม กันนะคะ วางแผนการเทรดให้ดี วางแผนพอร์ตให้ดีค่ะ การลงทุนใน สาม อย่างนี้ก็เช่นกัน สุดท้ายค่ะ การที่เงินของคุณจะมีค่าในอนาคตหรือไม่ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณในวันนี้ค่ะ ถ้าคุณพร้อมที่จะเริ่มเวด้าแนะนำให้ลงทุนกับความรู้หรือลงทุนกับเครื่องมือต่างๆนะคะ แต่ก็ต้องเป็นเครื่องมือที่ช่วยคุณได้นะคะ แล้วคุณจะรู้ค่ะว่าการที่ใช้เงินทำงานแทนเรามันง่ายกว่าที่คุณคิดไว้เยอะเลยค่ะ